สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านนะคะ จากร้านเต็นท์รถปฏิพัทธ์ออโต้วันนี้มานำเสนอคันนี้เลยค่ะ ISUZU DMAX ตอนเดียวนะคะ เครื่อง 3.0S นะคะ เป็นขับ 4 นะคะ 4 Wheel คันนี้ปี 2021 นะคะ ในราคา 599,000 บาทค่ะ คนซื้อเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียง 6,000 บาทนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นไฟแบบนี้เลยนะคะ เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะทุกคน เป็นสีขาวเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นยางใหม่นะคะ ใครนะคะที่เป็นสายออฟโรดนะคะ ต้องการหารถตอนเดียวนะคะ สีขาว D-Max นะคะ ทางร้านมีเข้ามาแล้วนะคะ มีบันไดขึ้นด้านข้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งซ้ายขวานะ ใครมองหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามบัฟมาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คนซื้อเครดิตดีใช้เงินออกรถ 6,000 บาทค่ะ ได้รับเงินสดกลับบ้าน 5,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้ฟรีน้ำมันเต็มถังเลยนะคะทุกคน ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ มีบันไดขึ้นด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์ 4x4 ดีบล็อกก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมเลยนะคะ รถสวยค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะจะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะทุกคน เป็นเครื่อง3,000ระบบไฟฟ้า 599,000 บาทนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้จะให้ดูเลขไมล์รถนะคะ ไมล์น้อย รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยมีอยู่จริงนะคะ เลขไมล์ 21,000 กว่าโลเองนะคะทุกคน ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามบาร์เข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปเลยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่รับรถภายในเดือนมิถุนายนนะคะ รับเงินสดกลับบ้าน 5,000 บาทนะคะ แล้วก็ฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ